สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบัวคำนากอย มื้อนี้เราสิมาเก็บไข่ไก่เนาะพี่น้องหลังจากที่เราเอามาได้สองสามอาทิตย์แล้วเนาะเราเอามาวันที่สามแล้วมื้อนี้เป็นวันที่เก้าเมื่อวันที่สิบแปดนั่นไข่หนึ่งเนาะพี่น้องก็วันที่สิบเก้าสองวันที่เก้าสองไข่มื้อนี้เราสิมาเก็บลงบรรยากาศกันเลยมาเบิ่งคอกที่เอามาใหม่เนาะพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เอามาใหม่
มาใหม่กัน เดี๋ยวนี้เขาปล่อยลวงกันเลยมาใหม่กับมาเก่ากะเพราะว่ามัน มันมีทางอันยางลินเป็นทางเดียวเนาะพี่น้องก็เลยไปว่าปล่อยลวงกันเลย แล้วก็เลยบัวไก่ที่ขายคือไก่มาใหม่หรือไก่เก่าเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นไก่อันไก่เก่าไข่แต่ว่าถ้าก็เริ่มไข่ได้สองตัวมือก่อนมาได้ไข่หนึ่งแล้วแมงนิ้วมามาจอบแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้สองไข่แล้วก็มื้อนี้ก็พอเรื่องนิวบอกว่าสองไข่เนาะแต่ว่าเรายังบ่ทันได้มาเก็บนี่
อืม ไข่ไก่เนาะพี่น้อง
ไข่ที่แล้วก็ซีซี
ที่ห้าที่วันที่สิบแปดสองหน่วยเออวันที่สิบแปดหน่วยหนึ่ง
นี่ไข่หนึ่งอยู่นี่เนาะพี่เนาะ
ไข่ไก่ อืม
โอ้เป็นอย่างนี้นะเอาเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตกใจเสร็จแล้วเนาะห้างก็เฮ็ดเพิ่นกระบอกโคยไข่ใส่เนาะพี่น้องมันหมักอยู่ได้ดินแต่ว่าไข่ไข่ยังบ่ทันได้ใหญ่พอปานใดเนาะยังยังบ่ใหญ่
ก็ซ้ำกันแล้วเนาะ
อาจจะเป็นเพราะว่าหาก็เริ่มไข่เนาะไข่น้อยมันก็เออไข่ทำอิฐก็สิบ่ใหญ่ปานใดเฮ็ดห้างเนาะพี่น้อง
ไก่มันออกทางนี้เขาเจาะเป็นออกหมดทางหยาทางล่าง
กลางเว้นและไก่จะออกไปอยู่นอกเป็นบ่อนยางลิ้นของไก่เนาะทางนั้น
ขอตัวนี้บ่มีเนาะ
ผมมีนี่พี่น้อง
ขออันนี้
ยามมื้อเว้นของนี้ยังบ่ทันได้ขาย
บ่เห็นไข่พอหน่อยเพราะว่าตัวเอามาใหม่มาจากไข่
หรือว่าไข่เพราะว่าตัวมาใหม่นี่ตัวมาใหม่นี่จะหั่นจะหั่นแล้วก็แข็งแรงกว่าสุดที่ทำอิฐเนาะพี่น้องแล้วก็โตใหญ่กว่า
ก็น่าหาว่า
นะหรือว่าโตหรือว่าสุดซองบ่ไข่เนาะอืมของนี่เราก็ทำความสะอาดไปบางสักมื้อบ่ความหอหรือว่า
ยังพอออกสองหมื่นนี่แหละ
สองมื้อสามมื้อสองมื้อสามมื้อเนาะแต่ว่าสังเกตเบิ่งขี้ไก่นี่เต็มอีกแล้วเนาะพี่น้องสิได้อนามัยอีกแม่นมีคิดว่าอาทิตย์หนึ่งสิอนามัยเทื่อหนึ่งแต่ว่าคันว่ามันเปื้อนแห้งก็สิได้อนามัยไวกว่าหั้นเนาะ ไปไปของเขาเนาะ
ไก่ใหญ่
พูดเนาะพี่น้อง ไปให้พี่น้องเบิ่งข้างนั้น
ใหญ่
จะออกไปนอนริมอยู่นอกเนาะยามมื้อเว้น อยู่นี่ก็จะแบบบ่ได้มุงหลังคาอิหยังเลยเพราะว่ามันมีห่มไผ่เนาะพี่น้องห่มไผ่มันจะแบบ อัน มันเย็นเนาะอยู่นี่มันมีห่มไม้แล้วก็มีห่มกระโดนเนาะแต่บ่บ่มีแดดหลาย
เมียมันไก่เหล่าแน่เด้ แดดมันบ่ส่อง
ก็จะเย็น เนาะ ไก่เฮาก็ หั่นดีเนาะเอาผักให้กินกะ กินหลายพี่น้องโดยเฉพาะใบแป้งนัวไก่มักขนาด
มักบ่
แม่นใบแป้งนัว ผักสลัดผักบง เอาให้กินเนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่น้องนิวยังบ่ได้เอาไปให้กินซ้ำ
ใบกระ ดอกกระโดดจักมันกิมบ่จัก
เราก็โดนลงมาก็กินอยู่นี่เบิ่งมันแลนเดียวกัน <laughs> แลนเดียวกันแซวๆเนาะ
ใหญ่ไวไก่สุดนี่
อืม นั่นแหละ นี่ นะจ๊ะ
<coughs> ฮะ
ของนี่ผู้บ่ออกแต่ขอกก็มีเนาะนี่
เขาขี้ขลาด <laughs>
แต่ว่า คนจนๆจะว่าอยากขายเลยจ้ะ
เจ้าว่าตัวนี้ไข่บ่จัก
คนจนๆหน้าแดงๆคนจนๆหน้าแดงๆเนาะขาย
เนาะ ตัวนี้น่าสงสัยตัวนี้หาตัวนั้นหาบ่ไข่นะฮะ
เออหาเลย หาเบิ่งอีกจักเบิ่งไปเขาเบิ่งของมันดูจะว่าราคาเอาไปจ้ะ มาเบิ่งของนี้นะ
ของนี่เปื้อนไว้ขนาดของตัวนี้
เพื่อนเนาะตัวนี้ค่ะ เพื่อนได้ก็ของมันอีก
อือ
กำลังหาของกำลังหาห่างบ่ตัวนั้น
หาบ่อนขายเนาะนี่
ยังบ่ขายนะอันนี้ก็น้ำน้ำเนาะพอน้องนิวใส่ใส่วิตามินให้
อี
เป็นสีแดงๆ
ไก่ ขี้ไก่
อาหารเออนี่ อาหารให้แต่เช้าพุ่นเนาะก็กินยังบ่ได้หมดกะไว้ให้ไปกินในขั้นว่า เอาเฮาก็กะให้กินพอดีฮอดคาบแรงก็พอดีเกลือใหม่เนาะบ่ได้เอาใส่หลาย นี่ <laughs> สิขามาหากัน
เด้ <laughs>
อยู่นี่เขาก็เจาะหูเนาะพี่น้อง ขามาหากันได้ สบายเลยเฮ็ดค้อนให้เพิ่นค้อนก็ยังสิได้เฮ็ดใหม่เพิ่มอยู่เพราะว่า บ่พอกันนอนซำนี้
ให้ส่องหน่อยเบิ่ง
สองโมง ไปสิทาย
มันสิเปลี่ยนหน้าเนาะพี่น้อง
บ่ถอกถอกออกแต่ในอันนั้นมันหั่น
มันจะทอบ่
บ่แม่นถอกออกแต่อันนี้แล้วก็ให้อันนั้นลงไม้บ่เงียงออกซื่อๆแล้วก็ นี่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 ใส่นี่
อ๋อมันมัน ใส่นี่ก็ได้ติเนาะ
เออถอกใส่แล้วก็จะไปถอกออกอยู่นอก อืม ถอกออกโลดเออถอกไว้ไว้เออพ่อบัดนี้ เพราะว่าตัวนั้นมันมีขี้ฝุ่นแล้วมันอยากเปื้อนอย่ามัน เป็นตะแพกเนาะพี่เนาะ ไก่
ใหญ่เนาะ
สีงามๆเลย กลางเว้นก็จะอยู่แบบนี้มือได้แห้งหอนแห้งๆไก่แบบ เซาหอบๆเลยเนาะ กินน้ำก็หลายเราก็ต้องได้เติมน้ำน้ำเต็มอันนี้นะเกือบ เกือบอยากเบิดเลยเนาะพี่น้องบางมื้อนะถ้าว่ามันหอนแห้ง นี่ ยังอีกตอนนี้ก็สาม สามโมงเนาะสามโมงก็ประมาณอีกจักหน่อยก็สิได้เกลือแหละห้าโมง มื้อนี้บ่ได้กินผักซ้ำเนาะ ข้าวอยากแล้วก็บ่ได้บ่ได้ไปหาผักให้เพิ่นเนาะ
มาเบิ่งทางหลังเนาะพี่น้อง ไก่ อยู่ทางนี้เนาะพี่น้องนี่เพิ่นเพิ่นกำลัง จักว่าเพิ่นสิไข่บ่จักเนาะ
เอาไปเบิ่งดูคำทางเงาก็โดน
ไก่เนาะพี่น้องนี่อยู่ทางนี้ เออคือทั้งหมดหัน ยังสี่สิบแปดตัวเนาะพี่น้องตายตัวหนึ่ง ตายเมื่อวันที่สิบ วันที่สิบแปดเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ยังสี่สิบแปดตัว มันเหงาเนาะพี่น้องมันก็เลยตายตัวหนึ่งก็เลยยังเหลือสี่สิบแปดตัวนี้ก็จักว่าเหงาบ่จ้านี่ มานอนเนาะ ไก่ก็หาก็เริ่มไข่ได้สองตัวเนาะพี่น้อง หมดไก่ มันหน่อยเนาะทางนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ดิ ตัวนี้ สองตัวนะ เอาไก่ตัวนี้มันเป็นอย่างนี้ หน่อยอะดิตัวนี้ ไก่สี่สิบแปดตัว บ่ มันมานอนซื่อๆไอ้เบิ้งตัวนี้ฮะนี่ มันนอนฮะ
นอนลินดินมันเย็น
เราคิดว่ามันตายเลย หน่อยนี่เนาะตัวนี้
มันโตกันทั้งนอกมันจอย
ถ้าว่าต้นมาใหม่นี่ใหญ่เลยนี่
ไง
เบิ่งนี่
เลยจะเห็นตัวมาใหม่ไข่
ถ้าเขาได้ซองโตขายเนาะพี่เนาะ จักว่าสามสี่โตแล้วบ่จัก ว่าได้ห้าหน่วยเลย
อ๋อมันมีมันกับข้าวเกาและไข่
ตัวเก่าบ่ เนาะพี่น้องนี่
เอาไข่เนี่ย
จะเอาไข่ไปไว้เนาะพี่น้อง นี่ ถ้าเก็บถ้ากระไดชีน้อยนะหน่วยหนึ่งถอดให้เล็กน้อยกิน ถ้ากระไดชีน้อย ถ้าเอาไข่เป็ดไข่เป็ดแม่น้องนิวเก็บไข่ เนาะพี่น้องสำหรับคลิปเก็บไข่ไก่ก็จบเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบัวคำในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย